สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พวกเราตัวแทนนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตสุรินทร์นะคะ สาขาวิชาพืชศาสตร์ วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์การใช้ชีวิตแบบพอเพียงตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ ที่หมู่บ้านกระทุ่มอำเภอสตึก จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ค่ะเรา เข้าไปข้างในเพื่อพบกับท่านที่จะให้ความรู้กับเราเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงตามเราเลยมาเลยค่ะ ค่ะสวัสดีนะคะ วันนี้เราก็ ขอมา เราจะมาสัมภาษณ์เกี่ยวกับ การใช้ชีวิตแบบพอเพียงนะคะ ก่อนอื่นเราก็ขอรู้จักกับ คุณลุงก่อนเลยค่ะ
ผมชื่อสมานปิยวงศ์
ค่ะ
เกษตรต้นแบบบ้านกระทุ่มเหนือหมู่15 ตำบลโนนทองอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์
ค่ะ
เครือข่ายของพ่อคำเดืองภาษี
ค่ะ
คือตรงนี้จะเป็น อีกจุดหนึ่งที่เป็นศูนย์เรียนรู้ จาก เรียกว่าเป็นฐานเรียนรู้ย่อยจากศูนย์ใหญ่ เวลามีอบรมจาก ศูนย์ใหญ่ของพ่อคำเดือง ก็สิมาอบรมอยู่นี่มาเบิ่งงานอยู่นี่ คำว่าพอเพียงนี่ คำว่าพอเพียงนี่เป็นหยัง หลายหน่วยงานเป็นหยังต้องมุ่งมาที่เกษตร แสดงว่าบ่เข้าใจแม่นบ่ หลายหน่วยงานเพราะว่า อยากรู้อยากมีข้อมูลเกี่ยวกับคำว่าพอเพียงเศรษฐกิจพอเพียงทำไมต้องมุ่งมาที่เกษตรพอเพียงทำไมต้องมุ่งมาที่อาชีพเกษตร เพราะว่าไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจคำว่าพอเพียง คือคำว่าพอเพียงนี้อาชีพไหนก็พอเพียงได้ถ้าเราพอใจ เด็กน้อยนำบ้านนี่ถ้าบอกว่าไป เรียนแล้วไปเฮ็ดพอเพียงคือจังพ่อใหญ่หมานี่มันฮ้องไห้เลยเด้ ไปหยังจังฮ้องไห้เอาไฟฟ้าพ่อใหญ่หมาก็บ่ได้ใส่เอา แม่นบ่ล่ะ
นี่คือไม่ได้ไม่มีไฟฟ้าเหรอคะ
ไม่ได้ใช้
อ๋อ
อยู่มา10 กว่าปีไม่ได้ใช้ไฟฟ้าเพิ่งได้ใช้ ไอ้แผงโซลาร์เซลล์ ปีนี้แหละ
อ๋อ
อยู่มา10 กว่าปี ครั้งแรกก็ใต้ตะเกียง ใต้ตะเกียงตอนใต้ตะเกียงนี่ ก็บ่เท่าไหร่พอมาใส่เทียนนี่โอ้ดัง พอมาใส่เทียนนี่ดัง เพราะว่าพวกนักศึกษาจากกรุงเทพมาปุ๊บมาเห็นปุ๊บโอ้โห บรรยากาศบ้านพ่อสมานนี่มันโรแมนติกจริงๆเลย พวกลูกเศรษฐีของโรงเรียนลุงอรุณ เขามาจากกรุงเทพเขามาพักอยู่นี่มากินมาอยู่ผมต้องพาไปหาขุดกุจี มาขัวกินมาแกงแง่ไข่มดแดงมาให้กินแต่เขาก็กินได้นะ <laughs> เขาก็กินได้เพราะว่าเขามาศึกษาเรียนรู้ วิถีชีวิตของชนบทเนาะ เขามีแต่คนลูกคนรวยๆ เนี่ยคือวิถีชีวิตแบบ เขาเรียกว่าแบบพอเพียง
ค่ะ
คืออยู่ เฮากับแบบ คำว่าพอเพียงก็อยู่ที่ใจนั่นแหละมันบ่ได้อยู่ที่หม่องอื่นหม่องใดดอก เฮาพอใจในสิ่งใดก็คือนั้นแต่ว่าคำว่าความสุขหรือความพอเพียงนี่ มันก็มีเหตุมันก็มีกฎเกณฑ์คือกันบ่แม่นว่าผมมีความสุขนะผมดื่มเหล้าทุกวันเลยโอ้มีความสุขแล้วไปเที่ยวทุกวันมีความสุขแต่ถามว่าความสุขตัวนั้นมันเป็นความสุขที่แท้จริงบ่ มันความสุขชั่วคราวเห็นบ่ ผมมีรถนั่งโอ้คันหรูๆเลยราคาเป็นล้านผมมีความสุขมากอันนี้ก็ ถือว่า มันก็มีความสุขอีกคนละแบบ แต่ถามว่าความสุขที่แท้จริงมันอยู่ไส ก็คืออยู่ที่ใจของเรานี่แหละความพอเพียงก็อยู่ที่ใจ
ค่ะ
เนาะ
ค่ะนี่คือ ก่อนที่คุณลุงจะมาทำอาชีพเกษตรกรคือคุณลุงทำงานก่อสร้างมาก่อนใช่ไหมคะ
ครับผมครับ
แล้วคุณลุง ทำไอเกษตร เกี่ยวกับ มีอะไรบ้างคะทำเกี่ยวกับอะไรบ้างเกี่ยวกับเกษตรนี้ค่ะ
อ๋อของผมนี่
ในพื้นที่ตรงนี้อะค่ะ
ที่ตรงนี้มัน10 ไร่
ค่ะ
10 ไร่แบ่งเฮ็ดนา3 ไร่
ค่ะ
ทางที่อยู่อาศัยนั่นเป็นคอกควายคอกหมู เลี้ยงไก่เลี้ยงหยังน่ะอยู่หั่นน่ะ2 ไร่ แล้วจากนี้ไปก็เป็นผสมผสาน ไป ก็ประมาณ 7-8 ไร่
งั้นให้คุณลุงพาเดินดูคร่าวๆแล้วกันนะคะแบบ
ครับ
ช่วงบริเวณแถวเนี้ยค่ะแล้วก็
ครับได้
ค่ะ
เอาใครช่วยไทย
ต่อไปนะคะก็จะไปดูแปลงนากันนะคะ ตามพวกเรามาเลยค่ะ นะคะ แปลงนาของคุณลุงคุณลุงคะคุณลุงปลูก ข้าวนี้กี่ไร่คะ
ข้าวปลูกแค่3 ไร่เอง
ค่ะแล้วก็
ค่ะ
ไม่ทำมาก
ใช้ข้าวพันธุ์อะไรคะ
มะลิ105
ค่ะ
ทำเยอะไม่ได้เดี๋ยวทำเยอะก็ไปเข้าคิวขาย
อ๋อ
ผมก็ทำแค่พออยู่พอกินก็พอ
อันนี้ใช้แค่3 ไร่ใช่ไหมคะในการทำนา
ครับผม ครับ
แล้วส่วนที่เหลือๆก็
ปลูก
ผสมผสาน
เป็นผสมผสานปลูกไม้ปลูกอะไรไปปลูกพืชผักสวนครัวไป
ปลูก ค่ะ
แล้วปลูกข้าวนี้เพื่อเป็นอาหารหลักอย่างเดียวหรือว่าเป็นรายได้ด้วยยังไงคะ
หรือว่าคุณลุง
ข้าวนี่แค่เอาไว้บริโภคอย่างเดียว
ค่ะ
อ๋อ
ไม่ได้ขาย
ไม่ได้ขายใช่ไหมคะคุณลุง
ครับ คือผมตั้งปณิธานเอาไว้เลยบอกว่า ผมจะไม่เป็นขี้ข้าทำนาให้คนอื่นกิน
อ๋อ
อ๋อ
นี่คือปลูกกินเองใช้เองกินเองเลยใช่ไหมคะ
ปลูกกินเอง ครับ ผมไม่ยอมเป็นขี้ข้าทำนาให้ใครกิน
แล้วในการปลูกนานี้คุณลุงได้ใช้ ปุ๋ย อินทรีย์หรือว่าปุ๋ยเคมีคะ
ครับปุ๋ยอินทรีย์ครับ
ใช้ปุ๋ยอินทรีย์ใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
คะคุณลุง
นักร้อง
อันนี้ทำเพิ่งได้ปีนึงใช่ไหมคะ
อันนี้ผมเพิ่งได้ใช้ปีนี้แหละ
โอ้มันใช้งานยังไงอะคุณลุงแบบมันเริ่มยังไงอะ
แต่ก่อนผมต้องหาบน้ำวันละเกือบ200หาบ มาหาบน้ำวันละเกือบ200หาบหาบ
อ๋อ
รถผักรถ กล้าไม้
จากตรงนี้เลยใช่ไหมคะ
แต่ พอปีที่ผ่านมาเนี่ยผมมีได้แผงโซลาร์เซลล์มา
หมุนไปไหน
ขายไว้เนี่ยเออ
ตรงนี้ไปรถผัก
อ๋อปั๊มน้ำขึ้นมา รถเหรอ อ๋อ
ไปรถไปไหน ไปรถ
คือเราใช้ไฟจากตรงนี้เลยใช่ไหมคะอ๋อ
ใช้ไฟจากแผงโซล่าเลย
อ๋อ
ตอนนี้ผมก็ใช้อยู่ที่บ้านที่บ้านก็ใช้ชาร์จแบตเตอรี่ก็ ใช้แผง
อ๋อ
หนึ่ง ตัวนี้ก็มีตัวช่วย
คุณลุงก็ไม่ได้ใช้ไฟฟ้ามาเป็น10 ปีเลยใช่ไหม
ครับ
แล้วปีนี้นะคะแล้วช่วงนี้ล่ะได้ใช้หรือเปล่าหรือว่าใช้จากแผงโซลาร์เซลล์เลย
ช่วงนี้ก็ใช้จากแผงโซลาร์เซลล์
อ๋อ
อ๋อค่ะ แล้วบ่อนี้ได้เลี้ยงปลาไหมคะคุณลุง
เลี้ยงครับ
ปลาอะไรคะคุณลุง
ผมจะให้ดูว่ามีปลาอะไรมั่ง
เป็นยาบาล อ๋อจะให้อาหารปลา
ไม่ตกใช่ไหมคะ
ฮักบนนี่อะไรอ่ะ
อันนี้อะไรอะคะคุณลุง
อันนี้คืออะไรครับตุ๊กแก
จะมาให้ดูไหมเนี่ย
อันนี้คืออะไรคะ
ข้าวพญาศาสตร์
ข้าวตอก เนี่ยค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
คือคุณลุงไม่ได้ซื้ออาหารให้มันใช่ไหม
ไม่ได้ซื้อครับ
แบบอาหารเม็ดอะ
ไม่ได้ซื้อ
นั่นไงกำลังเดินมา
เอามาเร็วๆเร็วๆมาเร็วๆวันนี้คนเยอะนะ
มาเร็วมาเร็วไม่ต้องตื่นไม่ต้องตื่น
เฮ้ย
เฮ้ยน่ารักอ่ะมันมาแบบ
อาหารปลา
โน่น
ขวบไหม
เขาไม่สนใจอาหารเลย
คุณลุงหนูขอหน่อยกำนึง
ถ่ายด้วยหวานอาหารปลาอย่าเพิ่ง
ให้กูพูดไปให้
อืม
มันจะดูว่าหิมะกินกันเลยอะ
เงียบ
มันไม่มาแกมันกลับคืนอ่ะ
นั่นไงอุยปลาอย่างใหญ่เลยอ่ะ
มันอยากสู้สู
เขาไม่มาให้เห็นเลย
มาเร็วมาเร็วมากินข้าวเร็ว
ตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
โมโม
คุณลุงเลี้ยงปลาได้กี่ปีครับตอนนี้
อันนี้สระนี้เพิ่งได้ปี 54
ลุงทำไมเขาไม่สนใจอาหารเลยอ่ะ
มันกลัวหรือเปล่า
แสดงว่าเขามีอาหารกิน
ดูดิดูเขาว่ายออกไปเขาไม่ว่ายกลับมา
อ๋อเดิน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 
เริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้วตรงเนี้ยตรงเนี้ย
ปลานิล
อ๋อ
อันนี้เลี้ยงได้กี่เดือนแล้วคะคุณลุง
อันนี้ ได้เป็นปีแล้วแหละ
อ๋อค่ะ
จำนวนปลาในบ่อนี้มีเท่าไหร่คะ
โอ้โหนับไม่ได้
ไม่ประมาณนะคะแบบบ่อเท่านี้แบบ
ก็คงหลายพันตัว
บริเวณเท่านี้
ก็คงหลายพันตัว
พันตัว อ๋อ
มีปลาจระเม็ดปลานิลปลาตะเพียน ปลาสวาย
แล้วคุณลุงเลี้ยงไว้นี่คือแบบเอาไปขายใช่ไหมหรือว่ายังไง
คือไม่ได้ขาย คือถ้าเวลา มีเทศกาลอะไรที่มี คืออยากรวมญาติพูดง่ายๆก็
อ๋อ
ลูกหลานพี่น้องมาก็อ้าว แหลงไปวานอะไรเงี้ยก็เอาขึ้นมาให้กินกัน
อ๋อ ไม่ต้องเปลืองตังค์เลยเนาะ
แล้วก็แบ่งกันไปอะไร
เขาไม่กินเลยอ่ะ
ค่ะนี่นะคะคือพื้นที่ในการปลูก ผักต่างๆนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยมะละกอนะคะ แล้วก็มีต้นกล้วยค่ะ แล้วก็ มีพริก มีต้นมะพร้าว แล้วก็มีต้นมะเขือค่ะ
ของใครของมัน พริกอยู่ที่หนึ่ง มะเขือพวงอยู่ที่หนึ่ง มะละกออยู่ที่หนึ่งเราก็ปลูกรวมๆกันเลยอยู่ในที่เดียวกัน
รวมกันเลยในที่เดียวใช่ไหมคะ
ในที่เดียวกันเวลามาเก็บก็ได้ทั้งพริกได้ทั้งมะเขือได้ทั้งมะละกอเก็บเรียบร้อย ไปในที่เดียวกัน
อัน
ไม่
อ๋อ
นี้ขายไหมคะนี่
ต้องเสียเวลา ก็ขายครับ
ขายบ้างกินบ้างค่ะ
ขาย เมื่อวานแม่บ้านก็เอาไปส่งร้านค้าอยู่
อ๋อ
อ๋อ
คือแบบพื้นที่ตรงนี้คือแบบรวมทุกอย่างเลยเนาะทุกอย่างจริงๆอ่ะแล้วแบบไม่
ครับ เห็นไหมพอเรามามันก็กิน
อืม
แสดงว่าเขาอายเรา
เขาอายเราเขาอายหรือเขารังเกียจ
<laughs> สงสัยจะอย่างหลัง
ต่อไปเราไปบ้านของคุณลุงนะครับ จะไปดู วิธีการใช้ชีวิตของคุณลุงนะครับ
ก็ตามเรามาเลยค่ะ
ค่ะนี่คือเป็น จักรยานนะคะ ที่คุณลุงใช้ปั่นน้ำ
อ่ะปั่นเลย
ในคลองนะคะ ขึ้นมาเพื่อใช้ ทำการเกษตรของคุณลุงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงหมู หรือว่า รดน้ำรดผักรดอะไรนะคะ ทำการเกษตรของแกนะคะ นี่ค่ะดูค่ะ น้ำไหลเหมือนเปิดใช้น้ำประปาเลย ไหลแรง
ไหลแรงมาก ไหลกว่าน้ำประปาหัวเราอีก
ยิ่งปั่นแรงก็ยิ่งไหลแรงนะคะ
ประหยัดแล้วก็ออก
ทั้งประหยัดและก็ออกกำลังกายไปในตัวด้วยค่ะ พอแล้ว
ได้บ่
บ้างแบบเนี้ย
ของผมนี่มีพร้อมทุกอย่างนะครับโรงปุ๋ยผมก็มีเป็นโรงปุ๋ยของผมเอง นะครับ แล้วก็เป็นธนาคารออมทรัพย์ ผมก็เป็นเจ้าของธนาคารเอง
อ๋อ
นะ ธนาคารออมทรัพย์คืออะไร ก็ควายไง ควายมันมีลูกให้ทุกปี ใช่ไหม ก็มีดอกทุกปี แล้วปุ๋ยโรงปุ๋ยก็คือคอกควาย
อ๋
มันก็มีปุ๋ยให้เราใช้ตลอดทั้งปีแล้ว
อ๋อ
เหลือใช้เราก็ได้ขาย เป็นรายได้อีก แล้วพลังงานผมก็มีโรงงานไฟฟ้าของเป็นของตัวเอง แล้วโรงงานไฟฟ้าของผมนี่สามารถที่จะเอาไปตรงไหนก็ได้ ไม่ได้อยู่เป็นใน ที่เดียว ผมสามารถถ้าอยากไป สูบน้ำตรงไหนผมก็ลากไปแล้วก็เอาปั๊มไปด้วยไปสูบ ตรงไหนก็ได้เพราะมันเป็นโรงไฟฟ้าเคลื่อนที่ แล้วพลังงานของผมพลังงานเรื่อง หุงต้มผมก็ไม่ต้องใช้แก๊สก็คือ ใช้เตา เผา เตาเผาก็เอามาจากไหนล่ะพลังงานก็คือจากนี่แหละ กิ่งไม้ต่างๆที่มีอยู่ เอามา เผาถ่านใช้เป็นพลังงานทดแทน คือมันมีพร้อมทุกอย่าง
จริงๆความทุกอย่างจริงๆแล้วเป็นน้ำใช้งี้คุณลุงใช้น้ำไหมใช้น้ำประปาหรือว่าใช้
น้ำใช้ก็ไม่ได้ใช้น้ำประปา น้ำประปาผมก็เอาพวกนี้แหละจักรยานปั่นขึ้นมาน้ำไหลก็กลายเป็นน้ำประปาแล้วใช่ไหม มันก็เป็นน้ำประปาเหมือนกัน
อ๋อทั้งน้ำอาบน้ำใช้อะไรค
อยู่ในนี่หมด
ือ อ๋อ
น้ำกินก็อาศัยน้ำฝนนี่แหละ
อ๋อ ค่ะแล้วสุดท้ายนี้นะคะก็ขอฝากคุณลุงให้แนวคิดเกี่ยวกับการใช้ชีวิตแบบพอเพียงนะคะสัก นิดนึงนะคะ
หลักๆเนาะหลักๆก็คือถ้าคำว่าพอเพียงก็คือมี
ค่ะ
ขยันประหยัดอดทน
ค่ะ
ขยันคืออะไร ขยันก็ขยันทำมาหากิน อดทนอดเพื่ออะไร อดทนนี่ไม่ใช่ว่า อดอยากนะ อดทนนี่ก็คือทนต่อสิ่งแวดล้อมต่างๆไม่ว่าจะเป็น เรื่อง ความโลภความอยากความหลง เราถามว่าผมอยากได้ไหมรถคันสวยๆผมอยากได้ แต่ต้องอาศัยความอดทน เราดูตัวเราเองว่าเราศักยภาพของเราพอไหมพอที่จะมีได้ไหม แล้วเราได้มาเราไปทำอะไรไม่ใช่ได้รถคันสวยๆมาจอดโชว์แล้วก็ส่งงวดเข้าไปอันนี้ก็ไม่ใช่
ไม่ใช่ใช่ไหม
ใช่ไหม เราก็หาเงินให้เขา
เออ
แต่นี้เราไม่จำเป็นแล้วก็ไม่ต้องเอาก็ได้ แต่ถ้าจำเป็นก็เอา มันก็อยู่ตรงนี้ด้วย แล้วประหยัดอะไรประหยัดแบบไม่ซื้อกินเลยเหรอ ซื้อแต่เรารู้ว่าส่วนไหนเราซื้อส่วนไหนเราเก็บ นะต้องอดต้องออม แล้ว ถ้าเราไปสร้างหนี้สร้างสินถามว่า พระพุทธเจ้าบอกว่า ความไม่เป็นหนี้คือความสุขแต่ถ้าเป็นหนี้แล้วมีหนี้คือความทุกข์ ใช่ไหม ถ้าเป็นหนี้แล้วเป็นทุกข์แต่แล้วถ้าเราไม่มีหนี้เราก็มีความสุขถึงแม้ว่าเราวันนี้เรามีเงินอยู่แค่2 บาทแต่เราไม่เป็นหนี้ใครเลยเราก็มีความสุขนะ
ค่ะ
แต่วันนี้เรามีเงินอยู่100,000 บาทแต่ตอนนี้เป็นหนี้ธนาคารอยู่200,000เป็นทุกข์ไหม
เป็นทุกข์ค่ะ
ทุกข์เนาะ <laughs> เนี่ย ความสุขมันอยู่ตรงนี้ นี่คือหลัก ของคำว่าพอเพียง
หนึ่ง stop
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ พวกเรากลุ่มตัวแทนนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานนะคะ วิทยาเขตสุรินทร์แล้วก็ขอขอบคุณคุณลุงสมานมากๆเลยนะคะ ที่ให้ความรู้เกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงกับเราวันนี้นะคะ ก็ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยจงดลบันดาลให้คุณลุง มีความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ อายุยืนยาวอยู่เป็นร่มโพล่มไทรกับลูกหลานไปนานๆนะคะ แล้วขอให้ความรู้กับ รุ่นต่อๆไปอย่างนี้เรื่อยๆนะคะ ขอขอบคุณค่ะ
อ่า
รู้ดีเธอน่ะใจร้าย